ป้าลูกไปกินข้าวกัน แล้วก็ค่อยไปโรงเรียนนะ
ครับ ค่ะ
กินข้าวให้อิ่มนะ จะได้มีแรงไปเรียน อยู่โรงเรียนอย่าดื้อนะลูก เป็นเด็กดีของคุณครูนะ เฮ้อ เจ้าแดงนี่ก็กินอยู่นั่นแหละ ไม่แบ่งให้ตัวอื่นกินบ้าง เดี๋ยวตัวก็อ้วนหรอก อ้าว เจ้าจำปาเอ็งไม่เอาจำปีลูกของเอ็งมาด้วยเหรอ เดี๋ยวมันก็โดนขโมยไปหรอก ไอเมไอบาส
ว่าไง
ว่าไง
เออ เราว่าจะไปทวงเงินไอ เอ่อ ไอยายพลอยอ่ะ มันอยู่นั่นอ่ะ ไปทวงเงินมันไป ยายพลอย แกค้างเงินฉันหกหมื่นบาท เมื่อไหร่จะคืน เออ เออ คือว่า อะไร คืนมาดิ ตอนเนี้ย ฉันไม่มีจริงๆ งั้น ฉันเอาไว้พรุ่งนี้นะ คืนนะ พรุ่งนี้ เออ ก็ได้ ต้องคืนนะ หกหมื่นบาทอะ เออ เค คุณครูคะโอนไปแล้วนะคะ สองพันบาท กลับบ้านนะจ๊ะ ถึงบ้านแล้วนอนเลยนะ ไม่ต้องอาบน้ำ พรุ่งนี้จะได้เก็บแรง เพื่อที่จะไปเรียนต่อ นะจ๊ะ ในเวลาต่อมา ยายพลอย เงินพวกเราอ่ะ คืนมาได้ยัง ฮะ พลอย ตื่นยัง หกหมื่นอะอยู่ไหน
นี่พลอย เงินพวก เงินพวกเราเนี่ยอยู่กับแกนะ แกคืนมาได้ยังฮะหกหมื่นอะหกหมื่นอะคืนมาเลยนะ
เออฉันยัง ฉันยังไม่มีเลยนะ
อืม ไม่ต้องเลย เดี๋ยวจะให้พวกเราเอาตัวลูกแกไป ฮะ คิดดีๆนะ
ฉันไม่มีจริงๆ แต่อย่าเอาลูกฉันไปเลย
ยายบอลจัดการ อย่าทำพวกเราเลยพวกเราไม่ได้ผิด ใช่ใช่พวกเราไม่ได้ผิด อย่าทำพวกเราเลย
เฮ้ย หุบปากซะ ลูกๆของพลอยถูกฆาตกรรม ทั้งสองคนส่วนพลอย ก็เอามีดปาดคอตัวเอง ตาย ผู้คนแถวนั้นก็ได้เอาดอกไม้มาวางไว้หน้าบ้านของพลอย เพื่อระลึกถึงพลอยและลูกๆของพลอย